โอเคครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเกมนี้มีชื่อว่า Maximus 2 นะครับ มันเป็นยังไง เกมอะไรวะไม่รู้เหมือนกัน เราไปเล่นกันเลยดีกว่า Story อ่ะ โอ้มีตัวให้เลือกตัวละครเหรอ อย่างเราเหรอ นี่เลย เราไม่เรื่องมาก ไป โอ้ พระราชาโดนพาตัวไปแล้ว ไม่นะ โอ้ย เฮ้ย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 อะไรเนี่ย ไม่สอนเล่นหน่อยเหรอ มาดิครับ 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 เอ้ย โดดจุกแทง เอ้ย อันนี้เหมือนเป็น skill พิเศษเหรอ ใช่ อุ๊ย โดน กล่อง เก็บได้ปะ <laughs> โอ้ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย พวกกระจอกมาอีกแล้ว มาดิน้อง เฮ้ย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  เกมอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แอนิเมชันสวย เอ้ย มาดิ มาดิ เฮ้ย แทงไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ double jump อู้อ่าฮะ พวกนายเนี่ยมันกระจอกนะ มาดิโถ แค่นี้ไม่ขนามือข้าหรอกไอ้น้อง เฮ้ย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  เดี๋ยว เดี๋ยว ให้ข้าตั้งตัวก่อน อ้าว ชิบหาย ชิบหาย อู้ อู้อู้ไม่ ไม่ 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 นี่แค่ normal เองนะ ทำไมมันยากขนาดนี้ล่ะ ขี่ได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ย skill โอ้โห อะไรไม่รู้ เดี๋ยวก่อน Dragon Gambit หรอ มังกรพ่นไฟได้ด้วยว่ะ เอ้า นี่เป็นพวกเรานี่ว่ะ นี่ไง นี่ไง skill พ่นใส่มันลูก อุ้ย ดีมากเจ้าทหาร ตามข้ามาลูกน้องโอ้ยโอ้ยอ้าว <laughs> เอ้า เฮ้ย โอ้ยโอ้ยม้า เฮ้ย ไม่ใช่ม้า อะไรไม่รู้ มานี่ โอ้ยโอ้ยอย่าทำร้ายเรา อย่าทำร้ายเรา นายบังอาจขำข้างั้นเหรอ อุ้ย ว้าว ตีมันเจ้าทหาร ฉันบอกให้แกไปตี กระจอกนะอืออืออือ กล่องไม่มีอะไร ตีของตามแมปได้ด้วยวะแต่ไม่ drop อะไรเลยเหรอ อ๋อ drop เลือดนิดนึง อุ๊ย บอสมา แก โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ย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 เบาเบาเบาไอ้น้อง เบาไอ้น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดหลบก่อน ปึ๊บ จุ นี่ไงนี่ไง นี่นี่เอ้ยไม่โดนหลบโอ้โหมันเรียกโอ้โห มึงลงมาสู้กันตัวตัวดิไว้เหี้ย มึงลงมา ขึ้นเป็นโดดตีได้ไหม ตีไม่ได้หรอกต้องไอ้นี่ก่อนเฮ้ยไม่ลงมาแล้ว นี่ไงนี่ไงอุ้ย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  เอามังกรหายชิบหายแล้ว โอ้โหโอ้โหอุ้ยอย่า เฮ้ยอะไรอ่ะอันตีเหรอ อีเคโคเท เฮ้ยโอ้โห อ้าวผิดด้าน อ้าวตีมันตกน้ำได้ด้วยว่ะ เจอเทคนิคใหม่ นี่ไงลงมาไอ้น้อง อุ๊ยว้าว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันเหมือน UI ตรงนี้มันเหมือนหยิบได้เลยเว้ย จะทำเด่นแปลกๆโอ้ยโดนได้ไงเว้ย มึงตีไม่โดนโหล ไอ้ควายโง่ตายซะโอ้โห โอ้ โหรวย เล่นเหมือนเล่นได้หลายคนนะ <coughs> เอาวะ Chapter 2 Underground Tunnel เฮ้ย เฮ้ย รถไฟเยโด ดีกว่าที่คิด เฮ้ย มาบวกในรถไฟเหรอ เฮ้ย มาว่ะ มีโจรในหมู่เรา เอ้ย ทำไมพวกพี่นั่งกันชิวจังครับ สายฟ้า เสียดายน้องมังกรเรา ตายเหรอ เฮ้ยมันตกได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนโอ้ตกไม่ได้ตกไม่ได้โอเคโอเค อุ้ยอุ้ยทหารเราก็จะตาย อุ้ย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  อุ้ยชิบหาย เราต้องรอทุก รอไปทางเดียวก่อน เอาไม่โดน เฮ้ย ทหารเราจะตายแล้วไม่นะ ไปต่อไปต่อเพื่อน เฮ้ยยังมีอีกเหรอ มาดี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 อุ้ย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 จะตายจะตายจะตายจริง เนี่ยมันตีไม่ได้เว้ย ตอนไม่ติดแอนิเมชันล้มอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลยวะ อ้าวชิบหาย <laughs> ตาย นี่ต่อได้วะ มันใช้อะไรอ่ะใช้เหรียญนะใช้เหรียญอะไรสักอย่างแน่เลยไม่สนใจไปดีกว่า อ๋อเป็นแบบเอาชีวิตรอดไปให้ได้เยอะที่สุดมา คิดงั้นแน่เลย ชัวร์ อุ้ยอีกทิกใหม่ เอ้ยเฮ้ยแทงเข่าแทงเข่ามาดิแทงเข่าแทงเข่าแทงเข่านี่นี่นี่ นี่ไงอุ้ยจับทุ่มได้ด้วยเอ้ยจับทุ่ม เลื่อนไปข้างหน้าเลื่อนไปทางที่เราไอ้นี้มาแล้วก็ ตีไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่ะ อ๋อเลื่อนขึ้น แทงเข่าหน่อยน้องแทงเข้าหน่อยอือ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 แทงเข้าหน่อยน้อง หมดยังหมดแล้ว แล้วเหลือทหารคนเดียวเองว่ะ ชิบหาย แทงเข้าแทงเข้าหน่อยแทงเข้าหน่อยอุ๊ยอุ๊ยแม่งปาไฟใส่กู เฮ้ย แทงเข้าแทงเข้าแทงเข้าอี skill ใส่ ปาดดาบ นี่ แทงเข้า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 นี่ไง อีกระทืบซ้ำ มันยังไงได้บ้าง สงสัยละมา ช่างแม่งไม่สนใจไปต่อเฮ้ยลุกขึ้นมา จับทุ่มแทงเข้าหน่อยน้องแทงเข้าหน่อย พี่อยากแทงเข่าน้องอ่ะ ไป อะไรจ้าอะไรจ้าอุ้ยอุ้ยเฉียดเฉียดเฉียดมาจากไหนเนี่ย แทงเข้าหน่อยน้องแทงเข้าหน่อย หลบแอนิเมชันมันก่อนเดี๋ยวโดนกระทืบ โดดจุกโดดจุกนี่ไง แทงเข้าหน่อยแทงเข้าหน่อย แทงเข้าตัวนี้ได้โดนหลายตัวไหวน้อง เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรสไลด์มาหามี่ไหม โธ่ อุ้ยเฉียด มาดิมาดิ เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าจับทุ่มกู มึงบังอาจบังอาจมากนะ อย่ามาหาอย่ามาเหิมเกริมไหมน้อง โถ เฮ้ย เยโดโคตรเท่เปิดตีไปก่อนเลยเอาเชียวว้าว อะไรอะ ไฟ อ้าวเชี่ย นี่แน่ จูก่อน โอ้ ทำไมเพื่ออะไรวะ เชี่ยอู้ แทงเข้าหน่อยดิ อ้าวเชี่ย โอ๊ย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 พักก่อนให้กูพักบ้างโอ๊ยโอ๊ยมึงอย่าเอากูอัดมุมมึงอย่าเอากูอัดมุมไอเด็กเหี้ย โอ๊ยเหี้ยมึงเอากูอัดมุมโอ๊ยโอ้โหเชี่ย มึงเอากูอัดมุมมันเหี้ยอะไรสัตว์ มา จูก่อน ปุ๊บปุ๊บ ชิบหาย เอาเหี้ยว้าว ชิบหายแล้วจะตาย โอ้ย ออกไฟที่พื้นแม่งอะโอ้โดน damage ใส่กูด้วยไอ้เหี้ยโหดเกิน อ่ะเรียบร้อยเตะ อ๋อมี5ชีวิต มาดิ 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 มาดิมาดิอุ้ยเชี่ยอย่า อันตีใส่แม่งเลย นี่ไง โอ้ยเหี้ยน่ารำคาญว่ะไฟที่พื้นเนี่ย ทีเดียวทีเดียวเพื่อน <coughs> เนี่ยแหละ จบสักที จบ กระจอกไอ้ควาย ไป ก็ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย เจอกัน